หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาช่างทันตกรรม วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์กลางการเรียนรู้เพื่อผู้สร้างรอยยิ้ม นักศึกษาจะได้เรียนทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ตั้งแต่ทันตกายวิภาค วัสดุศาสตร์ ตลอดจนถึงการผลิตฟันเทียมประเภทต่างๆ เรียนรู้รากฐานทันตกรรม จากวิชาทันตกายวิภาค และวัสดุศาสตร์ที่จำเป็นต่อการผลิตชิ้นงานที่แม่นยำ ชิ้นงานทุกชิ้นของนักศึกษา คือผลงานที่ได้มาตรฐานตามระบบบริการจริง ศูนย์แลบทันตกรรมของเรามีอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ดี เพื่อตอบสนองต่อระบบทันตกรรม ทั้งในภาครัฐและเอกชน ห้องปฏิบัติการของเราได้รับการออกแบบให้รองรับการเรียนรู้แบบมืออาชีพ ฝึกทำงานเป็นทีม พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และลงมือแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ทุกชิ้นงานทันตกรรมต้องอาศัยทั้งความรู้ ความแม่นยำ และความประณีต เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับชิ้นงานที่มีคุณภาพและใช้งานได้จริง มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสายอาชีพที่สร้างรอยยิ้มให้กับสังคม ที่นี่เราสร้างทั้งชิ้นงานและสร้างคนด้วยหัวใจ